ครับนักเรียนวันนี้เราจะมา ทำการวาดรูปออกแบบลวดลายรูปวัวนะครับโดยมีวิธีการวาดดังต่อไปนี้อ่ะเรามาดูวิธีการวาดกัน ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะวาด เส้นตรงแนวนอน แล้วก็ แบ่ง เป็น สองส่วน ทำเป็นคล้ายๆตัว ไอ แล้วเราก็แบ่งสัดส่วน โดยที่ให้สองข้าง เท่ากัน คร่าวๆนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดก็อนุญาตให้ใช้ไม้บรรทัดได้แต่จริงๆก็ อยากจะให้ใช้มือ ทีนี้เราก็มาดูว่าวัว มันมีสัดส่วนอะไรบ้างหลักๆมันจะมีอยู่สองส่วนก็คือส่วนหัวกับส่วนตัว เราก็แบ่งสัดส่วนเราโดยเราดูขนาดของหัวกับตัวว่าอันไหนใหญ่กว่ากัน อ่าตามแบบมันก็จะเป็นส่วนหัวที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าตัวเราก็แบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้หัวข้างบน ตัวอยู่ข้างล่าง ทีนี้ ตัวหัววัว ก็จะถูกแบ่งออกเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนจมูก เราก็จะใช้เส้นเฉียง สองเส้นข้างบนแล้วก็ข้างล่าง เป็นลักษณะนี้ วิธีการล่างก็ ล่าง เบาๆไม่ต้องแรงมากแล้วทีนี้เราก็แบ่ง จมูก ให้เป็นสี่ส่วนหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็กำหนด ส่วนของ จมูก ลากเส้นเฉียง มันจะได้เป็นลักษณะ แบบนี้ เสร็จแล้วมุมของหัวตรงนี้สองที่ เรา ลากจากจมูก ขึ้นไป เราก็จะได้เป็น ส่วนหัว ทีนี้เราก็มาแบ่งส่วนที่เราจะต้อง ทำตัวโดยแบ่ง ส่วนฐานซึ่งเป็นส่วนที่เราจะต้องวาดลวดลายแล้วก็ใส่ เส้นโค้งเพื่อที่จะทำเป็นตัว ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน ขั้นตอนต่อไป ตาตาวัว ข้างนี้ เราก็จะใส่ วงกลม สองวง โดยให้ฝั่งทางด้านหนึ่งใหญ่กว่า ด้านหนึ่งเล็กกว่า แล้วก็รูจมูก สองข้าง เสร็จแล้วเรามาดูหู หูวัวก็จะแบ่งเป็นทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับ สี่เหลี่ยม เป็นลักษณะนี้ ทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งสองด้าน ใส่เส้นโค้ง เสร็จแล้ว หางใส่เส้นโค้ง พร้อมกับทำเป็นลักษณะของดอกบัว ลักษณะนี้ ต่อไปเขา ต่อจากหูเลย โดยให้เขาด้านหนึ่ง สั้นอีกด้านหนึ่งยาวกว่านิดหน่อย ตามแบบ เสร็จแล้วขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนต่อไป เราก็ใส่ลูกตา ทั้งสองข้าง แล้วก็ใส่ลวดลายวัว แล้วก็แบ่ง